กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เปิดสุขุทุกคนเนาะอ่าบ่ว่าทั้งพี่น้องทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่เตียงก็อ่าซื้อถังสีพี่น้องเอ้ย อ่าไปให้น้องราตรีเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็อ่าเพิ่น อ่าขึ้นสังกะสีหรือว่าใส่สังกะสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มื้อนี้ก็เพิ่นน่าจะใส่ผ้าพี่น้องเอ้ย อ่าฝามันก็เพิ่นเอาแผ่นเรียบใส่เนาะบ่เตียงก็อ่าทาสีให้เพิ่นเมื่อวานนี้เพิ่น อ่าน้องราตรีเพิ่นทายากันปลวกพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยแล้วก็ทาสีทับมื้อนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ใส่ผงใส่ผ้าได้เรียบร้อยก็ เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันเนาะว่ามันสิงามส่ำใดพี่น้องเอ้ย <coughs> บ่เตียงก็ได้อาจจะมาเรื่อยๆอยู่เพราะว่า ต้องซื้อพวกแร่พวกทรายพวกปูนไปให้เลาพี่น้องเอ้ย สิให้เลาอันน่ะก่อเนาะแล้วก็ อ่าเทพื้นตารางเรือนเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ย ทางแม่บุญทวีเพิ่นเนาะให้ อ่าเทพื้น อันให้เลาพี่น้องเอ้ย เพื่อสิเลานั่งยายเลานั่งเล่นสะดวกสบายเนาะ แล้วก็มื้อขึ้นเรือนขึ้นศาลก็แขกคนอาจจะมาหลายก็นั่ง กว้างขวางพี่น้องเอ้ยแต่ก็ ติดตามเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องอ่าว่า อ่าสิมีหยังแหน่ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยพี่น้องเอ้ย ก็เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะอาจจะบ่ได้จบง่ายดอกน้องราตรีนี่พี่น้องเอ้ยอาจจะไปยาวอยู่เนาะเดี๋ยวติดตามเบิ่งติดตามชมนำกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่เตียงก็เข้ามาเลยโดยที่บ่ได้เอ่อโทรหาเลาบ่ฮู้ว่า อัน เราอยู่เรือนหรือบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะก็ไปเบิ่งไปชมนำกันพู้นแหละ เพิ่นก็อาจจะมาอยู่พี้แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็ กำลังอ่าคุ้นเคี้ยวเนาะอ่าเฮ็ดช่วยกันอยู่ให้มันแล้วให้มันทั่วพี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเนาะ อ้าวโอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้ บ่เตียงก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กะสิเอารถเข้าไปพุ่นลองเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ่าสิเข้าไปทางห้อมเรือนเราเลยลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิเข้าไปได้หรือบ่พี่น้องเอ้ยอ่า เพราะว่าส่วนหลายบ่เตียงก็ มีแต่แวะอยู่นี่พี่น้องเอ้ยสิเอารถเข้าไปฮอดพุ่นเลยบัดนี้เนาะ นะ เพราะว่าสิเอาถังสีลงอยู่เรือนเรา อืม อยากลองเบิ่งว่ามันไปได้อยู่บ่พี่น้องเอ้ย ทางนี่มันจะทะลุไปฮอดเรือนเลาเลยบ่เนาะ อ่านี่พี่น้องเอ้ย ก็ไปได้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้แต่ว่ามันก็สิ อ่า <laughs> น้ำขูดแน่พี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดแบบ เพี้ยนรถนี่ก็สิลำบากแหน่หน่อยหนึ่งเนาะถ้าผู้ใดห่วงรถแน่ก็พี่น้องเอ้ย แต่สำหรับบ่เตียงบ่เตียงก็ห่วงอยู่แต่ว่ามันก็ จั่งใดพี่น้องเอ้ยงานก็คืองานเนาะ อ๋อนี่ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย โอ้บ่เตียงเอาเงินให้มื้อนั้นเนาะถมดิน เรียบร้อย โอ้สบายดีสบายดี อ่าเอ้ายายก็มาบ่ บาโธ
ที่ดินนี่
บ่มานั่งแยงเฮือนใหม่นี่บ่ <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมสบายดียาย กินข้าวกินน้ำนะบ่
กินแล้วหากระเช้าเมื่อกี้
โอ้กินได้หยังกินมื้อนี้
กินนั่นไก่จะมาให้เมื่อวาน
ไก่เฮาเอามาให้แต่วานนี่
โดย
ได้กินฮอดมื้อนี้พู
โดย
ป๋อมก็คุ้มแล้วซะอันนี้ <laughs> โดยสบายดีน้องใช้น้องราตรีไปไส อืมอยู่เฝ้าเฮือนพุ่นบ่ อืม โดยโดยอ้าวสร้างเพิ่นบ่ได้มาบ่มื้อนี้ เบิ่งบ่ได้มาแต่เช้าโพะ
แนวนี้เลยได้ตอก
โอ
เล่มหนึ่งละเมื่อ้ ขันมาก็ได้ อันนี้
โดยโดย
รอทายืนนะนะนี่ให้คนบ่เห็นคำละห้าโมงหรือเมื่อสี่โมง
อืม
อืม
โดย อ้าวสร้างก็บ่มาซ้ำเนาะพี่น้อง อืม อืมน้องราตรีเผาเฮือนพี่น้องเอ้ย อ่าอ้ายโทรมาก็เลยอันน่ะบ่เห็นรับซะดอกคิดว่าจั่งว่าสร้างโทรศัพท์ไว้ เออเดี๋ยวสิพาขึ้นเบิ่งเฮือนเพิ่น สักเล็กสักน้อยก่อนพี่น้องเอ้ยเด้อโทษเด้อหัวเด้อ อ่า <coughs> อ๋อนี่เรียบเนาะพี่น้อง ใส่หลังคาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อ่าก็ยังเหลือแต่ใส่ฝา อ่าสร้างก็สร้างผู้เดียวเนาะเพิ่นก็ มือมามือบ่แน่พี่น้องเอ้ยก็ว่าเฮ็ดอันนั้น แล้วก็แม่นมันบ่ได้เหิงดอกอีก สองสาม มื้อนี่ก็แล้วแล้วแหละพี่น้องเอ้ย อืมเพิ่นน่าจะมีหม้องเฮ็ดไปหลายทางบ่หรือจั่งใดบ่เตียงก็ บ่รู้เนาะโอ้ ป๊าผู้ อ่าบ่เตียงเอาเงินให้เลาสามแสนมื้อนั้นเลาก็ อ่าซื้อดินมาถมพี่น้องเอ้ยเอาดินมาถมแล้วก็ โอ้ถือว่า งามบัดนี้เดินเนาะกว้างขวาง อืมสะอาดสะอ้านพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ก็อดใจรออีกจักเล็กจักน้อยเนาะ บ่เตียงก็กำลังคุ้นเขี้ยวอยู่อยากเฮ็ดให้เลาให้มันแล้วหั้นแหละพี่น้องเอ้ย <sighs> <coughs> ช่างเพิ่นก็บ่มามื้อนี้โอ้ นี่ อืมสังกะสีหาก็ใช้แล้วเมื่อวานนี่เนาะ โอ้ โดย พี่น้องเอ้ย อืม ก็งามอยู่เนาะอ่ารูปร่างหลังจากทันได้แล้วก็พี่น้องเอ้ยแล้วก็ อ่าฟังเบิ่งมันแล้วนี่แหละสิเป็นจั่งใดออกมาหน้าตาแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ อืมโอเคเนาะ ช่างก็บ่มาซ้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ เพิ่นไปเวียกโอ้เนาะอยากช้าแหน่จักหน่อยช่างก็พี่น้องเอ้ย โอ้ช่างก็ช่างผู้เดียวเนาะสมควรมันก็ อ่าสิเฮ็ดให้มันแล้วนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าก็อยากเร่งให้มันแล้วมันทั่วทันขึ้น อ่ามื้อออกใหม่นี่เนาะพี่น้องเนาะ อืมอันนี้อันนี้บ่อันสิยากันปลวกบ่น้อง อืมทาเรียบร้อยแล้วเนาะ โอ้ โดยโดย บัดนี้อ้ายอ้ายซื้อสีมาอันน้องสิทาเลยบ่หรือว่า อันนี้หรือจั่งใด หรือว่ารอให้ใส่ใส่ฝาแล้วก่อนบ่
แบบ
ให้ใส่ฝาแล้วก่อนก็ได้เนาะ
ทา โดยทาโลด
อ่าแล้วก็จั่งทาทีเดียว แล้วก็อันสิเอาไว้ใช้อันถังมันนี่ อ้ายซื้อมาให้เลยอยู่หลังรถพู้น
เอาไว้เฮือนเพิ่น
เอาไว้เดี๋ยวพุ่นอยู่พุ่นก็ได้เนาะ
โดย
อืม โดยพี่น้องเอ้ย เพราะว่า อันมื้อนี้จะค่ำไหมตู้
เก้า
เก้าคำแฮมเก้า
เก้าค่ำ
พอดีถึกวันอาทิตย์
คำ
พอดีถึงวันอาทิตย์หน้าเลยเนาะอีกอาทิตย์เดียวพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
อ่าเหลืออีกอาทิตย์เดียวขึ้นเฮือนเพิ่น เอ้าจั่งใดก็มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าน้องไปหาผู้ใหญ่เพิ่นเด้
อื
อาจารย์เพิ่นว่า
ม
ค่ำหนึ่งวันอาทิตย์
งามเนาะเดือนหกแม่นแล้วแม่นแล้วเดือนหกออกมาอีกคำหนึ่งนี่งาม
โดย
อ่า แต่ว่าเรื่องอันน่ะเรื่องพระเรื่องพระสงฆ์องค์เจ้านี่ก็ อันติดต่อไว้แล้วเนาะอ่าเอาเพิ่นทางแม่เพิ่นบอกว่าให้เอาสามองค์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเออ
โดย
ก็เดี๋ยวนิมนต์เพิ่นมาเนาะ อ่าเดี๋ยวบ่เตียงก็สิ อ่าพู้นแหละมื้อหน้าพู้นแหละพี่น้องเอ้ยบ่เตียงสิซื้อปูนมาให้ แล้วก็ อ่าสิสิก่ออ่างน้ำให้เลาเนาะ แล้วก็สิเทพื้นก่อนให้มันแล้วก่อน อ่าขึ้นเรือนพี่น้องเอ้ยอ่า ปูนนี่ก็บ่เตียงสิซื้อมาก่อน จักสิบสอบก่อนเนาะมันบ่พอจั่งใดก็จั่งเพิ่มเติมไปพี่น้องเอ้ย อืม แล้วก็สิก่อแท็งน้ำพร้อม ดินดินจี้อยู่พี่ดินบล็อกอยู่พี่น้องถามอยู่ว่าเพิ่นขายก้อนเท่าใด
คือว่าตอนนั้นเนาะเจ็ดร้อยบ่
ล้านหนึ่งนะล้านหนึ่งนั้น
แม่นบ่
พันก่อนต่อล้าน
แม่นบ่
อืม
อื
มันเห็นปะบนเมียผู้ช้างนะว่าเราเคยชื่อเรา
ม พันพันบ่อันเราผัดบ่เอาฮอดพู้นเนาะ
เอาเครื่องก็ได้ลูก
อืมเพราะว่าเรา
เจ็ดร้อยบ่เพิ่นเล่านะตะกี้ได้เดี๋ยวนี้จักแล้ว
โดยเพราะว่า มันก่อเองนี่นะมันบางเทื่อก็ประมาณจักร้อยนี่แหละมันก่ออ่างเนาะอ่าประมาณจักร้อยปลายๆนี่แหละ
ถามเพิ่นนั่นแหละเพิ่นเคยเฮ็ดอยู่อ่างน้ำก็ได้ห้องน้ำก็เพิ่นเคยอยู่เพิ่นหากับพักเฮ็ดเฮือนแคมทางให้เด้ช่องพ่อเมียเพิ่นฮะ
อืม อื ม
ตะกี้เพิ่นว่าเจ็ดร้อยบ่เจ็ดร้อยกีบนี่แหละเนาะ
อืมดินดินดินบล็อกหั้นนะ
โดย
โอ้ ประมาณสัก สักสักสักร้อยสองร้อยนี่เพิ่นก็มาส่งอยู่บ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
เดี๋ยวน้องต้องถามเพิ่น
อ่าลองลองถามเบิ่งก็ได้เด้อ
เพิ่นมีเบอร์มีมีเบอร์ดินบล็อกเพิ่น
อ่า
เพราะว่าอันผู้ที่สิมาเฮ็ดนี่เพิ่นลึงกันกับ
ให้เพิ่นโทรหา
เนาะโดยโดยโดย
เจ้าของดินบล็อก
อ่าถ้าว่าเพิ่นสั่งมาแล้วก็ คือให้เพิ่นสั่งมาเลยก็ได้หั้นนะอ่า
โดย
อินบ็อกซ์อิหยังก็ถามช่างเพิ่นก็ได้เพราะว่า
โดย
อันน้องเพิ่นรู้จักช่างอยู่พี่น้องเนาะอ่าใกล้ๆหม้องเพิ่นอยู่หั้นแหละ
โดย
ว่ามันใช้ประมาณจักก้อนนี่อ้ายอยากได้สักประมาณ สี่ซะ สี่คูณสี่เมตรนี่
โดย
แอ่งน้ำฮะ
โดย
อืม สี่สามประมาณสามเมตรห้าสิบก็ได้ นี่ เอ่อมานี่ไปนี่อะนะอ่าเอากะว่า อ่าหรือว่าเอาสามเมตรคูณสามเมตรแล้วก็เอาสูงขึ้นก็ได้ แม่นแหละแม่นแหละอ่ามันจั่งบ่เปลืองพื้นที่เนาะ
โดย
อ่าเราเราอยากได้ อัน น้ำหลายเราก็เฮ็ดสูงๆขึ้นแหน่จักหน่อย พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คนอันนี้ใช้แล้วมื้อวานนี่เนาะเบิดมื้อบ่
โดยแม่น โดยเมื่อวานนี้หาก็แล้วกิน
เอ อ โดยทันได้แล้วซ้ำอันน่ะมื้อวานนี่ก็
โดย
มาซ้ำมื้อนี้บ่
เพราะว่าสามรถ
อื
ส่วนกับน้องหั้นแหละ
ม โดยพี่น้องเอ้ย ใส่กันจนมืดจนค่ำเนาะ
โดย
<laughs> โอ้ <laughs> โดยโดยโดย <laughs> เอาอ้ายเดี๋ยวอ้ายไปเอาถังสีมาไว้ก่อนเด้อซะเด้อ
โดย
หรือว่าเอาอันเดี๋ยวน้องเอาไปไปไปพุ่นได้บ่หรือว่าเอาให้วนไปพุ่นเลยบ่
โดย ได้ได้อยู่
อ๋อโดยโดย อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็เอาถังสีมาไว้ให้น้องเพิ่นมื้อนี้เนาะ น้องราตรีเพิ่นเฝ้าเรือนบ่
โดย
โอ้
มาส่งข้าวให้หาก็เมื่อเที่ยง
หากเมื่อเมื่อกี้นี้
อืม โดยโดยโดย อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ย มากับบ่าวจันคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจั่งใดบ่าวจัน
สบายดีพี่น้อง อ๋อโตเนาะ
เพื่อน อ่า
งามอีพี่น้องเอ้ย
โดย
พอดีแบบ บ่น้อยบ่ใหญ่เนาะ
บ่น้อยบ่ใหญ่ พอดีกระชัดรัดเนาะ
เออ อยู่กันสามคนบ่
แม่นสามคนพี่น้องเอ้ยถ้าว่าน้องเพิ่นบ่เอาเมีย <laughs>
เออ
อ่ะ โอเคนี่บ่เตียงก็ซื้อถังสีเนาะ สีควันบุหรี่พี่น้องเอ้ย
เอาควันบุรี
ควันบุหรี่เลยควันกุ้มเลยว่าจันเนี่ย <laughs> มาไว้ให้น้องเพิ่นสี คำว่าสิเว้าภาษาบ้านๆนอกบ้านนอกบ้านนาเฮาก็สีเทาๆนั่นแหละเนาะ
เอาเนาะ
อ่าสีเทาๆยายเพิ่นมักสีเทาๆเด้ เพิ่นขอออกมาสีเทาๆพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ
นึกว่านึกว่าเอาสีชมพูนะ
โอ้ยสีชมพูก็ มันหวานแหววโพดเพิ่นว่าอยู่ในป่าในเขาเพิ่นว่า <laughs> นี่แหละสีเทาๆพี่น้องนี่เนาะ อ่า ทางหนึ่งก็ พันแปดร้อยบาท แพงอยู่
อยู่ เนาะ พอบ่นี่พอบ่ครับพอบ่
<laughs> เกือบเกือบสองพัน พอพอพอพี่น้องเนาะอืม เพราะว่ามันมันมันใส่ทาใส่แผ่นเรียบ แล้วก็อ่าเพราะว่า
แต่เพิ่นบ่ได้ข้างเบิดเด้เนาะ
บ่แม่นบ่เตียงทาอยู่เฮือนบ่เตียงก็เฮือนนั่นยังยังหอบมันยังทาพอพี่น้องเอ้ยแต่ว่านี่หลังน้อยๆหนึงเนาะน่าจะเหลืออีกพุ่นแหละ อ่าก็
เฮ็ดนอกเฮ็ดในบ่
แม่นกั้นนี่ อ่ากั้นนี่นี่ทางนอกนั่นทางในพี่น้องแล้วก็คั่นสองห้องอีก
อ๋อ เป็นนั่งดินนั่งหัวเนาะ
แม่นหม้องยายนั่งดิน แล้วก็สิเทพื้นให้ยายเพิ่นนั่งดินอีก นั่งดินเย็นนะนอนเว้นอยู่นี่เนาะ
ปล่อยว่าห่มอยู่แล้วเนาะอันนี้เนาะ
เย็นจะจ้อยนะ แม่นแม่น
ปลาไผ่ปลาบ่แม่นปลาหยังปลา
อืม
ไม้สังไผ่บ่
ไม่จังไผก็คือ ไผ่หั้นแหละเนาะ
โดย
อ่าก็อันน่ะ
อ้อมมาเลยอันนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ่า
อ่าคักพี่น้องเอ้ย
หัวเฮ็ดเคก็คักแท้นี่
<sighs> อันอันน่ะไปเอาบ่จันเอาน้ำมาให้อัน น้องไว้ให้น้องเพิ่นนี่เนาะมาซื้อน้ำมาว่าสิ มาให้สร้างสร้างก็บ่มาพี่น้องเอ้ยสร้างก็อู้งานขนาดเนาะ โอ้สร้างนี่ พี่น้องเอ้ยสร้างผู้เดียวแฮ่งเฮ็ดช้าซ้ำ อืมเพราะว่าเป็นผัวของเอื้อยหล้าหั้นแหละเนาะอ่าเพราะว่าเพิ่นก็เป็นช่างเพิ่นเฮ็ดเป็นก็เลยให้เราเฮ็ดพี่น้องเอ้ยแต่ว่า อ่าบ่เตียงเอาช่างมาแต่บ้านเพิ่นก็แล้วแต่หึงแล้วปานนี้เนาะ อ่าแต่ว่าเพิ่นหั้นก็สิเอาแพงแหน่มันมาไกลเนาะ เพื่อมาแต่บ้านก็เพิ่นบวกค่ารถค่าลางไปอีกพี่น้องเอ้ยอันนี้เพิ่นอยู่ใกล้กันก็เลยให้เพิ่นเฮ็ดซะเนาะอ่าก็ งานเพิ่นก็พังเบิ่งพี่น้องเอ้ยมันแล้วมันทั่วพู้นแหละ จั่งมาว่านำกันมันสิเนียบหรือบ่เนียบส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ อืม นี่ บ่เตียงก็ซื้อ เอ็ม ร้อยกับสปอนเซอร์ เนาะเอาน้องเอา เอาเก็บไว้ก็ได้โดยโดยน้องแบ่งกินนำก็ได้มันคือสร้างเพิ่นมาก็ให้ไว้ให้เพิ่นกินเนาะ อืม โอ้ยายก็มาแต่เช้าพู้นบ่
ให้เช่าพร้อมกัน
อืมมานั่งเฝ้านี่แหละเนาะ
นั่งเผานี่แหละ
นั่งเบิ่งน่ะบ่
นั่งเบิ้ง หลานอยู่ที่ดินก็
เอ้ออ่ะอดเอาอดเอาอดเอา
ทุบ
เดี๋ยวก็สิเทพื้นให้นั่งเย็นๆนี่เดี๋ยวเราก็สิมานอนเว้นดินดินนำดอก <laughs> นอนเว้นจักบาทนี่ อ๋อเอออันนั้นพร้อมแม่นแม่นแม่นลืมบ่จัน ขี้หลงขี้ลืมแล้วบ่เตียงกะพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะอ่าขอบใจหลายๆมันมีอันน่ะบานพับนี่พี่น้องเอ้ยแล้วก็
นี่ เนาะ
นี่เนื้อไว้ให้อันน่ะสร้างเพิ่นใช้เนาะ นี่ อ่ามันมีประตูสองบานก็ใส่สองอันพี่น้องเอ้ย เนาะแล้วก็กระแจนี่เอาบักใหญ่โลกกระแจกะ ล็อกไว้เทื่อยาย มีเงินห้างหลาย ยันคนรักเงินห้าง <laughs> ก็สองอันเนาะ บ่โยกยายเด้อ
เออ
<laughs> นี่สองอันพี่น้องเอ้ย อ่าไว้ว่าสองห้องไว้ล็อกไว้ จั่งเทื่อบัดไปเวียกไปงานก็ อ่า ล็อกไว้แล้วก็มีเครื่องมีของที่สำคัญเนาะย้านคนลัก อืมอ่ะยายอ่ะขนมไว้นั่งกินลิ้นนะยายเด้อ
โดย
อ่าโดยเอาเมื่อปะได้ซะบัดนี้เด้อ
โดย
อ่าโดยมื้อมื้อหน้าพุ่นแหละเดี๋ยวก็นั่นก็อ้ายสิซื้อปูนมาให้ ก็นั่นก็ถามอัน อ่าช่างแหน่เด้อเบิ่งแหน่ว่ามันใช้หินบล็อกอันนั้น จักก้อนอ่าเพราะว่าเดี๋ยวก็คำ
ถามราคาเพิ่นจะได้นำ
คือแม่นแม่นแม่นคือมันมันอยู่นี่มันถูกก็สั่งอยู่นี่มาก็ได้หั้นนะเด้ออัน
โดย
คำว่าอันนั้นก็มันมันต่างกันก็เดี๋ยว เราซื้อมาแต่พู้นก็ได้หากแต่ว่า คิดว่าน่าจะถูกกว่าอยู่ถ้าถ้ามันอยู่ใกล้พี่เนาะอยู่ในเมืองอืม โดยเอ้าจั่งใดก็อ้ายกลับก่อนเด้อน้องเด้อ
สบายดี
จั่งใดก็โดยโดยโดย <laughs> เอ้าโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทาง ไปต่อพี่น้องเอ้ยบ่ได้กลับดอกบัดนี้ก็เนาะอ่ามีไปเวียกไปงานต่อแหละพี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทั้งแม่บุญทวีเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นได้ซอยแล้วก็เทพื้นแล้วก็ก่อเองมุงเองน้ำให้เราอีกหลายอย่างพี่น้องเอ้ยขึ้นเฮือนใหม่แล้วนี่ก็สิเร่งให้มันแล้วเนาะออกใหม่ค่ำหนึ่งตรงกับวันอาทิตย์ พี่น้องเอ้ย อ่าเดือนนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยจังใดก็ ขอตัวเดินทางไปต่อเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ก็ซื้อถังสีมาให้เราพี่น้องเอ้ย พาประจันอดข้าวอดน้ำบ่รู้เว้นเนาะ
หิวข้าว
หิวข้าวอะไรห่านหิวของแท้บ่ได้หิวลิ้นๆเนาะ
ของแท้
<laughs> อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็บ่เตียงขอตัวขับรถเดินทางก่อนพี่น้องเนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ